สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเหมือนเดิมเข้าสู่ช่อง บอส ธันเดอร์ Channel นะครับวันนี้นะครับ ตามที่ผมพูดไว้ในคลิป FIFA Online ทดสอบระบบคลิปเก่านะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Locker Room นะครับหรือว่าห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็ ระบบ Transfer Market นะครับหรือว่าตลาดนักเตะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดใน2โหมดกันนะครับว่าโหมดห้องแต่งตัวนักเตะเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างแล้วก็ตลาดนักเตะเนี่ยเขาทำกันยังไงเขาซื้อขายนักเตะกันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับ ไป ใส่รหัสเหมือนเดิมครับ ก็รอสักแป๊บนะครับ มาแล้วครับเหมือนเดิมครับหน้านี้เราไม่ต้องสนใจครับกาออกไป เราก็ยังอยู่ที่ โหมดของทีมสโมสรนะครับก็เข้าไปนะครับ ทีมสโมสร นี่ครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยว โหมดแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงโหมด Locker Room นะครับหรือว่าห้องแต่งตัวนั่นเองนะครับซึ่งนะครับถ้าเราจะไป แต่งตัวนักเตะให้นักเตะเราเหมือนแบบใส่ถุงเท้ายาวขึ้นเปลี่ยนสตั๊ดใส่แขนยาวเปลี่ยนเป็นแขนสั้นหรือว่าใส่ ที่ล็อกข้อมือครับเราก็ต้องมาดูตรงนี้เลยครับนี่ครับดูที่เมาส์นะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ นี่กดเข้าไปครับปั๊บ นี่ครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ก็คือโหมด Locker Room นะครับก็คือ Locker Room นะครับขออภัยนะครับพูดผิด Locker Room <laughs> มันก็จะเป็นห้องหน้าตาห้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูนะครับ ถ้าเกิดอันดับแรกเราเข้ามาใช่ไหมครับมันก็จะเป็นรูปนักเตะฝั่งนี้ก็จะเป็น ช้อยให้เลือกต่างๆว่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ อันดับแรกถ้าเราอยากให้มันละเอียดนะครับเราก็ต้องมากดตรงนี้นะครับ full body นะครับเหมือนให้มัน เห็นตั้งแต่เท้าจรดหัวเลยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้ครับเอาเมาส์มาคลิก นี่เห็นไหมครับมันก็จะมาเป็นเต็มตัวนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กมันก็จะเห็นแค่ประมาณหัวเข่าขึ้นมาครับแต่ถ้าเราอยากให้มัน อยากรู้ว่าเราจะเปลี่ยนสตั๊ดเป็นสีไหนเราเปลี่ยนหรือยังอะไรประมาณนี้ เรากดตรงนี้ครับ นี่ครับมันก็จะเต็มตัว ทีนี้ มันก็จะมี ผมจะไล่มาตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ถ้าเราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เราเปลี่ยนนักเตะนะครับ ว่าเราจะเอานักเตะคนไหนมาแบบ มาแต่งตัวให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเลือกได้ แล้วก็คลิกแล้วก็เลือกนะครับ เราอยากเลือกใครเราก็เลือก เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยน แต่ผมจะเอากัปตันทีมแล้วกันนะครับ เป็นกัปตันทีมเบล่าผมแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ มันจะมีส่วนบนส่วนล่างรองเท้าเบอร์เสื้อนะครับ ตรงนี้ ส่วนบนก่อนนะครับ ส่วนบนตรงนี้มาจะเป็น ชายเสื้อนั่นเองครับ ชายเสื้อก็จะเป็น เหมือน เดี๋ยวผมลองกดดูครับ นี่ครับ ก็คือเหมือนเอาเสื้อเข้าข้างในนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาเสื้อเข้าข้างในแล้วก็ ใส่ข้างในนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะตามรูปเลยครับ มันก็จะเอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเอา เข้าข้างในกางเกงแล้วก็คลิกออกปั๊บนี่อ่ะมันก็จะออกมา เหมือนเอาเสื้อออกมาด้านนอกนะครับ ทีนี้ตรงนี้ความฟิตของเสื้อนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ อยากให้เราดูแบบ body ดีขึ้นหรือเปล่าเหมือนแบบ รัดทรงอยู่ทรงอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดู นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะเป็นรัดรูป นี่ครับ มันก็จะแบบเพิ่มความเท่ให้นักเตะเรานะครับ ทีนี้ตรงนี้มาแขนยาวหรือว่าฤดูหนาวนะครับ แขนยาวหรือว่าเสื้อกันหนาวนี่เองนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราก็คลิกปุ๊บมันมีโหมดอะไรให้บ้าง มีแขนสั้น แขนยาวฤดูหนาว แขนสั้นบวกแขนยาวหรือว่าฤดูหนาวนะครับ ถ้าเกิดเป็นแขนสั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแขนยาวเลย มันก็จะเป็นเหมือนไม่มีเหมือนเราใส่ body fit ข้างในครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเสื้อแขนยาวเลยนะครับ แต่ถ้า เราอยากให้มันเป็นฤดูหนาวนี่ครับ มันก็จะใส่ตรงเหมือนมีปลอกคอขึ้นมานิดนึงครับ เหมือนแบบใส่แบบกันหิมะกันอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เหมือนเราใส่ body fit ข้างในนะครับ ผมว่าซึ่งผมชอบไอ้ตัวนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกประมาณนี้ครับ ทีนี้ตรงนี้จะมี เหมือนใส่ถุงมือ นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นเลือกสีได้นะครับ เนี่ยเราชอบสีไหนเราก็เลือกนะครับ ประมาณนี้ครับ เหมือนแบบ ปั๊บถ้าเราไม่ใส่ก็กดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเทปพันนิ้วนี่ครับ ตรงนี้ครับนี่เห็นนิดเดียวครับ มันหมุนตัวไม่ได้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่อยากใส่เราก็ไม่ใส่ ผมไม่อยากใส่นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนบนก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดูส่วนล่าง ส่วนล่างก็จะมี นี่ครับ ถุงเท้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนแบบถ้านักเตะคนไหนเจ็บเข่าก็พันเข่าอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ ล็อกเข่าได้นะครับ ใส่เหมือนผ้าล็อกตรงแบบล็อกข้อเท้าอย่างนี้ครับ เปลี่ยนสีได้ด้วย ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ นะครับ เปลี่ยนได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่ได้ เปลี่ยนได้ ถ้าเราไม่อยากใส่แล้วก็ตรงนี้ครับ กดตรงนี้ไม่สวมนะครับ แล้วก็กดปั๊บเข้าไป เนี่ยเห็นไหมครับ ทีนี้ตรงนี้ขนาดถุงเท้า ผมอยากให้เขาใส่แบบมาตรฐานเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ มีถุงเท้าธรรมดา ข้อเท้า ถุงน่องนี่ครับ ถ้าธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าจะเป็น ข้อเท้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ถุงน่องก็จะเป็นแบบใส่ยาวเลยเข่าขึ้นมานะครับ อ่ะ ผมเอาเป็นธรรมดาแล้วกัน นี่ครับ โหมดนี้ก็มีประมาณนี้ครับ มีสนับเข่า อุปกรณ์ป้องกันเข่า เทปพันข้อเท้า อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ต่อมาจะเป็นรองเท้า นี่ครับ โคตรเท่ นี่ครับ มันจะมีให้เราเลือกมาตั้งแต่ เนี่ย เราก็เลื่อนด้านนี้นะครับ เลือกตั้งแต่ด้านบนขึ้นมาเลยนะครับ เรียงลงมา พวกนี้ก็จะเป็น ไม่มีแบบยี่ห้อดังๆ ถ้ายี่ห้อดังๆก็จะมาเลื่อนลงมาครับ เนี่ย อยู่ประมาณนี้ Adidas เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ครับ เนี่ย พวก Adidas เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ เห็นไหมครับ Adidas เนี่ย ตัวไหนสวย พอ Adidas เสร็จมาตรงนี้ก็จะเป็นโหมด Nike อย่างนี้ครับ Nike สีดำ สีเขียวชอบตัวไหนแล้วแต่นะครับ ใครชอบตัวไหนก็ใส่นะครับ ก็จะมี Nike แล้วก็มา Mizuno อย่างนี้ครับ เนี่ยครับ Mizuno สีขาว สีเหลือง สีแดง นี่ครับ เนี่ย มี New Balance ด้วย เห็นไหม ครับ มี Umbro มี Puma โอ้ หลายอย่างครับ มีครับ เราก็มาเลือกดู ชอบตัวไหนก็ใส่นะครับ อ่ะ ผมจะให้เขาใส่ Nike Tempo ตัวนี้แล้วกันครับ คลาสสิกดีนะครับ สีดำแบบคลาสสิก แบบกองกลางกัปตันทีมนะครับ พอโหมดรองเท้าเสร็จ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ อ๋อ มีรองเท้า อ๋อ มีชุดฟุตซอลด้วยครับ โอ้โห อย่างเท่ นี่ครับ ใส่แบบจะไปแข่งฟุตซอลอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างเท่เนี่ยครับ โอ้โห แต่งตัวแบบนักฟุตซอล โคตรเท่ครับ อ่ะ เราเป็นนักฟุตบอลเราก็ใส่นักฟุตบอลครับ ตรงนี้ ทีนี้เสร็จตรงนี้นะครับ ก็จะมา เป็น เบอร์เสื้อ เนี่ยครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้คืออะไรครับ สามารถ ทดลองแต่งตัวผู้เล่นนอกทีมได้ จับภาพหน้าจอนักเตะที่เลือก สามารถตรวจสอบภาพที่ถ่ายได้ อ๋อ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็โหมดเปลี่ยนเบอร์ธรรมดาครับ ธรรมดาพื้นๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ห้องแต่งตัว หรือว่า Locker Room นั่นเองนะครับ สำหรับห้องแต่งตัวก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมก็พูดยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับทีนี้โหมดต่อไปนะครับ โหมดต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง ตลาดนักเตะกันนะครับ ตลาดนักเตะก็จะเป็นถ้าเราอยากจะ ซื้อนักเตะหรือว่าเราอยากเพิ่มนักเตะตัวดีๆเข้าทีมไปสู้ไปลงแรงหรือว่าไปเล่นลีกเล่นกับบอทที่โหดหรือว่าเล่นกับอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ครับ นี่ครับ Transfer Market นะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะครับนี่ครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาอันโหมดแรกก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนให้เรา ค้นหาชื่อนักเตะครับประมาณนี้ ถ้าเรา อยากซื้อ เมสซี่แล้วก็พิมพ์ เปลี่ยนภาษา นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เราก็คลิกชื่อเมสซี่เข้าไป นี่ครับมันก็จะขึ้นมาให้เราเลยครับ ขึ้นมาทุกปีเลย เราอยากใช้ปีไหนก็ตามตรงนี้ก็จะเป็นมูลค่านักเตะนะครับ เนี่ยก็จะเป็นถ้าเราอยากดูว่าความเก่งกาจของเมสซี่ปีไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ดูตรงนี้ครับนี่ครับกดตามตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นพวก นิสัยนักเตะนะครับดูยิงไกลอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลัง นะครับความเร็วจบสกอร์อะไรดูได้อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะตำแหน่งมันนะครับ ตำแหน่งไหนค่าไหนดีที่สุดอะไรประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ นี่ก็คือวิธีค้นหานักเตะนะครับแบบ ถ้าเกิดเราอยากค้นหาแบบรายละเอียดเนี่ยค้นหาขั้นสูงครับแล้วก็คลิกตรงนี้นี่ฮะเห็นไหมครับ มันก็จะแบบเราอยากซื้อตำแหน่งไหนเข้าทีมครับถ้าเกิดเราอยากซื้อ สมมุติเราอยากซื้อกองหน้าแล้วก็เนี่ยครับ FW ตรงนี้แล้วก็ตำแหน่ง ST เนี่ยครับหน้าเป้านี่ครับ มันก็จะเป็นหน้าเป้า เราค้นหาเลย หน้าเป้านี่ครับมันก็จะขึ้นมาให้ในตลาดเลยครับว่าเราอยากซื้อตัวไหนเข้าทีมเนี่ยครับตำนานหรือเปล่าหรือตัวไหนหรือเปล่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับหรือว่าเราจะแบบกำหนด FP ก็ยังได้นะครับเนี่ยเลือก FP เอาเลยนะครับหรือว่า ส่วนสูงก็ยังได้นะครับเราอยากได้กองหน้าได้มีส่วนสูงเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วกองหน้าก็190อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนสูงเนี่ยรูปร่างก็ยังได้ผอมมาตรฐานหนาอะไรอย่างนี้ครับน้ำหนักก็ยังได้เลยครับเลือกน้ำหนักเลือกรูปร่างนะครับเลือกเท้าที่ถนัดก็ยังได้เลย เห็นไหมครับ skill กี่ดาวนะครับเลือกได้หมดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พิมพ์ค้นหานักเตะเลย หรือว่าเราจะค้นหาตามขั้นสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต่อมานะครับ ตรงนี้จะเป็นนักเตะที่นิยมเขาที่คนแบบใช้เยอะในตลาดนะครับ ช่วงนี้มีนักเตะคนไหนบ้าง แล้วก็มาคลิกตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นแบบราคาในเกมที่มันบั๊กครับ ราคาพุ่งขึ้นแบบนักเตะกากๆแต่แบบราคาพุ่งแบบ ไม่สมน้ำสมเนื้อกับตัวนักเตะครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ค้นหาบ่อยสุดเนี่ยครับ คนนักเตะที่คนเล่นในตัวเกมอ่ะค้นหาเยอะที่สุดตอนนี้นะครับเนี่ยเขาใช้ใคร ตอนนี้ก็มีซาอูยิเกะเนี่ยเพิ่งย้ายทีมมั้งตัวนี้ โรนัลโด รูดิเกอร์ วาราน ซีดานอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนักเตะในทีม นักเตะในทีมเรา ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่า เรายังไม่มีตังค์ใช่ไหมครับเนี่ยสมมติว่าตังค์ผมน้อยมีอยู่56ล้าน ผมอยากซื้อบรูโน่ เฟอร์นันเดส ปีนี้ครับ ปี BOE นะครับ บวก5 406ล้านอย่างนี้ ผมตังค์ไม่พอใช่ไหมครับ ผมก็ ไปกดตรงนี้ search ปุ๊บ search เสร็จปุ๊บ ผมได้บรูโน่ผมก็มาติดดาวไว้ครับ เหมือนเราติดตามไว้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูราคาตลาดนะครับ แต่เรายังไม่มีตังค์เราก็ติดตามไว้ก่อนก็ได้ เผื่อที่แบบเราขี้เกียจค้นหาครั้งต่อไปอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ซื้อขายนักเตะนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เหมือนแบบผมตั้งขายนักเตะไว้นะครับ ผมขายเสร็จแล้ว ขายสำเร็จนะครับ ผมจะรับตังค์ผมก็กดตรงนี้ ปุ๊บ เนี่ยครับ เราก็ได้ราคาขายปุ๊บ แต่เราจะโดน การที่เราขายนักเตะในเกมนะครับ เหมือนเราเสียเปรียบมากเลยนะครับ เราจะต้องเสียค่าภาษีนะครับ เห็นไหมครับ ผมตั้งขายที่102ล้าน ผมต้องโดนภาษีไปที่40ล้านเลยนะครับ เหลืออยู่แค่61ล้าน เราก็ได้61ล้านเข้าทีมเราก็กดยืนยัน เห็นไหมครับ ตังค์เราก็จะเพิ่มขึ้นปุ๊บ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็น 2 โหมดนะครับ ที่ผมมาพูดถึงวันนี้ มีโหมด Locker Room นะครับ หรือว่าห้องแต่งตัวของนักเตะภายในเกมนั่นเอง แล้วก็ Transfer Market นะครับ เป็นตลาดซื้อขายภายในเกมของนักเตะนะครับ นี่ก็จะเป็น 2 โหมดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ